อันนี้คือเงื่อนไขของเซตนะ เป็นสิ่งที่น้องควรจะต้องรู้มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดนะครับ อันแรกเลยเขาบอกว่าอะไรครับ สมาชิกที่ซ้ำก็คือในเซตเนี่ยถ้าน้องมีสมาชิกที่มันซ้ำกันอยู่เนี่ยครับให้น้องเขียนเพียงตัวเดียวเท่านั้น หรือนับแค่ตัวเดียว เพราะในเซตเราจะไม่เขียนสมาชิกที่ซ้ำกัน เราจะเขียนแค่ตัวเดียว อย่างเช่น พี่มีเซตมาเซตหนึ่งละกัน พี่ใส่โค้ดลับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ใครจำรหัสลับนี้ได้ไหมครับ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
อยู่เชียร์ต้องตบมือเป็นรหัส pattern แบบนี้ประจำนะครับ แบบนี้ในเซตอะเขาบอกว่าเขาไม่เขียนนะ เพราะน้องสังเกตดูดีๆสิเห็นไหมมีแต่ตัวที่ทำไมกันซ้ำกันทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเวลาจะเขียนจริงๆเนี่ยเราจะไม่เขียนตัวที่ซ้ำถ้าน้องสังเกตดีๆเซตเนี้ยมันจะมีแค่เลขอะไรเลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลขอะไรครับเลขสามเพราะนั้นเวลาเราเขียนจริงๆเราจะเขียนแค่หนึ่ง สองแล้วก็สามนั่นเองครับเพราะนั้นเซตของเราจะไม่เขียนตัวที่ซ้ำแล้วเวลานับเราก็จะไม่นับตัวที่ซ้ำด้วยอย่างเช่น น้องบางคนเจอโจทย์หลอกเซตนี้มีสมาชิกกี่ตัวก็นับเลยอู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตอบสิบครับผิดเลยเพราะเราไม่นับตัวที่ซ้ำจริงๆแล้วเซตนี้จะมีสมาชิกแค่สามตัวครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้คือความแตกต่างได้เลยนะเวลาโจทย์ถามว่าข้อใดถูกหรือข้อใดผิดตรงนี้คือสิ่งที่น้องต้องระมัดระวังเลยคือไม่เขียนตัวซ้ำแล้วน้องรู้ไหมครับว่าไอ้เงื่อนไขเนี้ยมันส่งผลเวลาน้องแก้หาสมการเวลาน้องเรียนเนี่ยมันจะมีบางสมการที่น้องแก้สมการออกมาแล้วมันมีคำตอบที่ซ้ำถูกไหมครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โจทย์ใช้คำว่าเซตคำตอบคำตอบที่ซ้ำเราจะตัดเหลือแค่ตัวเดียวทันทีเวลาเราไปหาผลบวกคำตอบมันจะไม่ตรงกับสูตรนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่น้องต้องระมัดระวังเวลาโจทย์ใช้ศัพท์คำว่าเซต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 น้องต้องเข้าใจเลยว่าสมาชิกตัวที่ซ้ำเราจะไม่เขียนนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ